ตลาดสดเทศบาลนครสกลนครพี่น้อง ยอดครับ เยี่ยม ตัวนี้จะเป็นบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับ มีหอยเดือ สิ้นหลอดก็มีแมงจีนูนแมงแข้ง จักจั่น
พี่หนูหนักมาก
อะไรวะเอาไป พอละ ติดมัน
เอาอันหนึ่งค่ะ
อันละ100ป่ะครับเป็นใหญ่ โคขุนครับเศษติดมัน100 บาทก็เลยประกาศว่าไงเลย สุดยอด อันบ่ติดมันกับละร้อยกันอันนั้นหมูบ่ได้นี่หนึ่ง
เรียวค่ะ
หมูบ่อันนี้เนื้อคือกัน
อันนี้หมูจ้ะ
อ๋อเนี่ยเนื้อหมูอันนี้จะเป็นเนื้อติดมันโคขุน สุดยอด100ครับอันนี้แม่มัน อันนี้ลูกมันลูกมันอยู่ใต้ดิน โอ้ยไข่มดแดง มาตลาดบายพาสสกลนครจะนั่งผักขนาดเลยสุดยอดครับ จักจั่น
ไม่เลย
ก้นออกมาเลย
เอาไข่มดแดงไหม
ไข่มดแดง
มันเลยจ้ะ
ไข่มดแดง100
จ้ะ
กินไหมพี่
เอาไหนเอาไหม
สดใหม่เลยนะ
เอาอันนึงก็ได้ค่ะ
จ้า
อันไหนอันนี้อันนี้ค่ะ
สุดยอด
มาจะจับ
จะไปแง่บ่
จ้า
แง่เองบ่
ไอ้เพิ่นไปแย่ให้
โอ้กำลังงามครับ
อันนี้เฮ็ดจังไดกิน
แซ่บได้พี่
เอาไปคั่วบ่
เฮ็ด
แม่นเอาไปแกงก็ได้ไปตำป่นก็ได้
มันเกินจักจันมันบ่
นางมันจ้ะ
จักจันอยู่ในใต้ดินมันบ่
เอาไปคั่ว
อันนี้ก้นเรามันสิแซ่บกว่าตัวนั้น
อ๋ออะไรนะ
อยากกินอยู่นะพี่ถ้ามันคือบ่มีอันซุกนะ
เอากับเฮ็ดอ๋อเอาไหมลองดูไหม
อยากกินเลย
แซ่บมันก็กิน
ไข่กันอันนี้ตอ
ต่อ
อันนี้ไข่มดแดง แมงจีนูน
จักจั่น
จักจัน แมงแข้งเคยแลนอ้อมทีบอยู่ ขายหมดเนี่ยเรื่องแปลกๆครับไข่ สุดยอดเลย เยี่ยมยอดครับที่นี่ ตลาดบายพาสสกลนครครับ
วิ่งสัตว์
หนังไก่
มาค่ะ